ราศีไหนที่จะเป็นตัวตึงในเรื่องของความก้าวหน้า ราศีไหนจะมีโชคหล่นทับ และราศีไหนจะเป็นเศรษฐีรวยปัง พร้อมราศีไหนที่จะต้องระมัดระวัง วันนี้ครับเราจะมีคำตอบแบบเคลียร์ชัดทั้ง สิบสอง ราศีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นในทิศทางไหน ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบครับสำหรับราศีเมษหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีเมษครับ คุณเป็นราศีที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีความก้าวหน้า มีเกณฑ์ขยับขยายไปสู่ความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นครับ ปีที่ผ่านมาครับ เรียกว่าเป็นปีที่ อุปสรรคปัญหาความไม่ลงตัว ไม่ราบรื่นมีมาก แต่หลังจากนี้ไปครับ ทุกอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ อาชีพที่โดดเด่นของชาวราศีเมษได้แก่อาชีพการบริการ การประชาสัมพันธ์และการขาย อันนี้ถือว่าเด่นมากๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเพื่อนฝูงลูกค้าไปในทิศทางที่ดี ส่งผลทำให้คุณมีช่องทางมีโอกาสใหม่ๆนะครับ รวมถึงโชคลาภด้วยครับ ดาวแห่งโชคลาภของคุณครับ ต้องบอกว่าอยู่ในจังหวะตำแหน่งที่ดีในรอบ สิบแปด ปีเลยทีเดียวครับ ดาวพระราหู ส่งผลทำให้คุณมีเกณฑ์จะเกิดโชคใหญ่หล่นทับครับ เนื่องจากคุณเป็นราศีที่มีความสามารถมากและเป็นคนที่เก่งครับระมัดระวังด้วยครับ การอิจฉาการถูกปัดแข้งปัดขาจากผู้อื่น ดังนั้นครับ พยายามพาตัวเองไปสู่งานที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลัง ซึ่งเป็นจุดเด่นและเป็นทางเลือกที่ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับราศีของคุณเลยทีเดียวครับ สำหรับชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพฤษภ เป็นปีที่สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดทั้งปี หากใครที่ลงมือลงแรงทำเมื่อปีที่ผ่านมาปีนี้ครับ เชิงความก้าวหน้าและความสำเร็จจะส่งผลดีกับราศีของคุณ และหากใครที่ยังกล้าๆกลัวๆหรือมีความฝันที่อยากจะลงมือทำปีนี้ครับยังเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตได้นะครับ งานในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ต้องบอกว่ามีความคึกคักมาก ใครที่เปิดธุรกิจหรือเปิดการค้าขายนะครับ จะเกิดความมั่นคงกับชีวิต หากใครที่ทำงานประจำครับ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะครับ ความก้าวหน้าจะเกิดกับราศีของคุณแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ปัญหาหนี้สินเริ่มลดน้อยลง การเงินหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง จังหวะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ แต่โชคของคุณจะเป็นโชคเกิดจากการลงทุนเสียมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรจะลงทุนอะไรต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆครับสำหรับชาวราศีมิถุนหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมิถุนครับ ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ครับจับตาให้ดีครับเป็นปีที่มีความสำคัญมากๆกับราศีของคุณเลยทีเดียวครับเนื่องจากดาวพฤหัสบดีครับจะโคจรเข้ามาในราศีของคุณส่งผลทำให้คุณเกิดความก้าวหน้าเกิดความสำเร็จเรียกว่ามีดาวดีนะครับมาช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของคุณครับต้องบอกว่าพอรู้แบบนี้แล้วบางคนแอบดีใจนึกว่าพอข้ามปีปุ๊บดวงจะดีปั๊บจะมีโชคปุ๊บปั๊บจะมีรวยแบบไม่ทันตั้งตัวจะมีความก้าวหน้าแบบกระทันหัน อดทนขอให้ใจเย็นๆครับเพราะดวงดาวจะเริ่มเปลี่ยนจริงๆหลังพฤษภาเป็นต้นไปครับช่วงนี้ครับดวงเปิดดวงปังอย่างแน่นอนและที่สำคัญครับดวงชะตาของราศีมิถุนเนี่ยจะมีข่าวดีหลายเรื่องครับในเรื่องของความสำเร็จเรื่องความก้าวหน้าชื่อเสียงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการโปรโมทนะครับและที่สำคัญเรื่องของโชคลาภก็มีเข้ามาด้วยนะครับสำหรับเรื่องความรักครับคนโสดครับเตรียมเฮคุณจะเจอคู่แท้บุพเพสันนิวาสในปีนี้นะครับสำหรับคนมีคู่มีแฟน ใครที่วางแผนนะครับในเรื่องของงานหมายมั่นการแต่งงานปีนี้ครับคุณจะมีข่าวดีอย่างแน่นอนครับสำหรับชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎครับจะเป็นปีที่มีข่าวดีหลายเรื่องครับถึงแม้ว่าคุณจะต้องใช้แรงกายแรงใจมากขึ้นนะครับรวมถึงความรับผิดชอบมากขึ้นก็ตามครับบางครั้งการเดินทางไปสู่เส้นทางที่เรียกว่าไม่คุ้นเคยนะครับอาจจะต้องวางแผนเตรียมรับมือให้ดีๆถ้าคุณตัดสินใจถูกต้องแล้วรับรองครับความสำเร็จจะมาหาราศีของคุณอย่างแน่นอนครับราศีของคุณเป็นราศีที่มีดวงดาวครับ support หลายดวงเลยทีเดียวครับคุณจะมีอะไรที่เข้ามาแบบแปลกๆและไม่คาดฝันครับเช่นอยู่ดีๆครับคุณจะมีคนหยิบยื่นโอกาสในเรื่องของการงานเข้ามาแบบงงๆอยู่ดีครับคุณจะมีโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝันอยู่ดีๆครับชีวิตคุณตกอับติดขัดจะมีคนมายื่นช่วยเหลือให้โอกาสของคุณครับเรียกว่าเป็นราศีที่ดวงดี แบบปาฏิหาริย์กันเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์ครับเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะครับเนื่องจากดาวเสาร์ครับจะย้ายออกราศีของคุณแต่ก็มีดาวราหูเนี่ยครับก็จะย้ายเข้าราศีของคุณแทนเช่นกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องตั้งรับวางแผนดีๆครับพอฟังแบบนี้ครับหลายคนมักจะกังวลใจนะต้องบอกว่าอย่าเพิ่งกังวลใจครับเพราะว่าการโคจรของราหูครั้งนี้ครับส่งผลนะครับในเชิงเรื่องของความมั่นคงครับถึงแม้ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเช่นเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนความรักเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนชีวิตแต่สิ่งดีๆครับในเรื่องของดาวราหูก็ส่งผลในเรื่องของความสำเร็จและความก้าวหน้ามาสำหรับราศีของคุณครับอาชีพที่โดดเด่นครับเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะครับต่างประเทศนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญครับสิ่งที่จะต้องระวังนะครับเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงรวมถึงข้อพิพาท คดีความความขัดแย้ง อันนี้ต้องฝากเตือนสำหรับชาวราศีสิงห์ด้วยครับ เรื่องของความรักครับ คนโสดคุณจะมีโอกาสจะเจอรักที่ต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมสำหรับคนมีคู่มีแฟนระวังด้วยครับ เรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนครับสำหรับชาวราศีกันหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกันครับ ปีนี้ครับรับผลกระทบโดยตรงครับของ ดาวเสาร์ครับที่จะย้ายเข้ามานะครับหลังจากราหูย้ายออกนะครับพระเสาร์ก็จะโคจรถึงดวงชะตาทำให้ ราศีของคุณจะต้องเจอเรื่องหนักๆเรื่องภาระนะครับที่จะเกิดขึ้นกับราศีของคุณครับแต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งดีๆสำหรับดาวเสาร์เนี่ยนะครับก็ยังส่งผลในเชิงเรื่องของความมั่นคงนะครับความอดทนรวมถึงดาวเสาร์ดวงนี้ครับได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์เป็นอุดมเกณฑ์ส่งผลทำให้คุณนะครับมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทรัพย์ในเรื่องของโชคลาภด้วยนอกจากนี้ครับยังส่งผลดีหลายเรื่องด้วยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของโอกาสใหม่ๆนะครับหรือสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับและสิ่งที่จะต้องระวังครับเรื่องของความรัก มีเกณฑ์ที่โดดเด่นลดน้อยลงคุณจะทุกข์ใจมากขึ้นความสัมพันธ์ยังไม่ดีขึ้นมีโอกาสครับที่รักเลิกหย่าร้างหรือแยกทางกันก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องประคับประคองกันให้ดีๆหุ้นส่วนคู่ค้าจะต้องระวังครับคุณมีโอกาสที่จะโดนหักหลังในเรื่องของการทำธุรกรรมเรื่องของสัญญาต่างๆนะครับ ต้องดูดีๆนะครับคุณมีโอกาสครับที่จะมีปัญหาและความขัดแย้งเกิดขึ้นกับราศีของคุณครับแก้เคล็ดครับหาโอกาสไปไหว้พระปรางหน้าปกครับเพื่อเสริมความเฮงความปังเปลี่ยนร้ายกลายดีครับต่อมาครับคือชาวราศีตุลหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีตุลครับ เป็นราศีที่มีความสว่างเริ่มพ้นเคราะห์พ้นเงากรรมแล้วนะครับและที่สำคัญครับไม่มีดาวที่สร้างปัญหามาป้วนเปี้ยนกับราศีของคุณเลยนะครับชีวิตคุณก็จะเริ่มดีขึ้นสิ่งไหนที่มันเคยติดขัด ชีวิตบางครั้งเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงสลับกันไปบางคนครับเหมือนจะดีนะครับแต่สุดท้ายกลับมาร่วงนะครับเรียกว่าปีนี้ครับเป็นปีที่นะครับสร้างความมั่นคงและมีแสงสว่างส่องความสำเร็จไปยังราศีของคุณครับสำหรับดวงการงานโดดเด่นมากๆเลยโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางการติดต่อการพบปะการเข้าสังคม นะครับรวมถึงการสัมมนานี่ต้องบอกว่าคุณจะมีช่องทางมีโอกาสและความสำเร็จเรื่องของการเงินครับก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีมีการเปลี่ยนแปลงหมุนเงินคล่องแต่ระวังด้วยนะครับเรื่องของรายจ่ายคุณจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมอาคารที่อยู่อาศัยครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับในแต่ละปีนะครับแต่ว่าปีนี้นะครับจะเป็นปีที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบริหารการจัดการในเรื่องของทรัพย์เรื่องของเงินดีๆก็ถือว่าเป็นราศีที่ ปังอีกหนึ่งราศีครับต่อมาครับคือชาวราศีพิจิกหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิกครับเป็นปีที่คุณจะต้องปรับตัวเรียนรู้รูปแบบวิธีการใหม่ๆในการดำเนินชีวิตและเรื่องของหน้าที่การงานครับโดยภาพรวมแล้วต้องบอกว่าเป็นปีที่ยังดีอยู่นะครับแต่ครึ่งปีหลังครับยังต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าจะมีดวงดาวเปลี่ยนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับปัญหาบางอย่างที่จะทำให้คุณหนักอกหนักใจเช่นเรื่องการ ผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งการเจ็บป่วยการสูญเสียของผู้ที่เราเคารพนับถือรวมถึงคุณอาจจะมีความขัดแย้งกับบุตรบริวารได้อันนี้ก็ต้องฝากเตือนด้วยครับแต่ดวงดาวโดดเด่นในเรื่องของต่างชาติค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับหากใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับข้ามชาตินะครับหรือนำเข้าส่งออกยังส่งผลดีครับดวงดาวมาแรงในเรื่องของการงานเรื่องของงานเก่าๆหรืองานที่เดิมๆที่เคยค้างไว้ที่เคย เก็บเอาไว้ครับปีนี้ครับถ้าคุณนำมาทำใหม่รีเมคใหม่ทำรูปแบบใหม่ครับก็จะเกิดความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วครับแต่จังหวะดวงดาวครับยังส่งผลให้คุณเกิดการพลิกผันได้นะครับในช่วงครึ่งปีหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องระมัดระวังครับอะไรที่คิดว่ารุ่งนะครับมันอาจจะรุ่งได้ง่ายหรือคิดว่าได้ชัวร์ได้แน่ๆครับมันอาจจะคาดเคลื่อนเลื่อนออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีสติครับระมัดระวังดีๆครับเพราะจังหวะดวงดาวครับยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงกับราศีของคุณได้ง่ายครับสำหรับชาวราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีธนูครับเป็นปีที่พลิกฟื้นอย่างแท้จริงครับเพราะมีดวงดาวสำคัญสำคัญครับส่งผลกับราศีของคุณทั้งทางตรงและทางอ้อมครับ ดาวพฤหัสบดีครับที่เป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวที่ดีที่สุดของคุณครับจะโคจรส่งผลกับราศีของคุณโดยตรงครับคือส่งผลในเชิงความสำเร็จและความก้าวหน้าในชีวิตครับเรียกว่ามีข่าวดีอย่างแน่นอนครับบางคนคิดว่า จะดีหรือเปล่าจะดีจริงไหมที่ผ่านมานี่ก็เจอศึกหนักมาเยอะก็ต้องว่าปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับจะเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงในรอบ สิบสอง ปีของราศีของคุณเลยนะครับโดยภาพรวมแล้วจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วยต้องบอกว่าเน้นจริงๆครับรอให้ดาวเปลี่ยนครับหลังพฤษภาเป็นต้นไปก็ขอให้อดทนอีกนิดหนึ่งนะครับในจังหวะที่กำลังรอดาวย้ายนี่ครับฝึกฝนเรียนรู้ครับ วางแผนดีๆครับ เป็นจำเป็นมากสำหรับคุณนะครับเพราะจังหวะดวงเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยชีวิตคุณจะได้ปังเลยครับนอกจากนี้จะเป็นปีที่มีความมั่นคงมากครับบางคนจะมีบ้านมีรถบางคนจะมีที่อยู่อาศัยมีคอนโดมีโฉนดที่ดินมีมรดกครับและที่สำคัญหุ้นส่วนดีการเซ็นสัญญาข้อตกลงจะมีข่าวดีอย่างแน่นอนและดวงความรักคนโสดครับคุณจะเจอตัวจริงครับคนที่ใช่ และมีเกณฑ์ที่จะสมหวังคนมีคู่มีแฟนหากใครดูใจกันมาตั้งนานครับปีนี้ครับจะเป็นจังหวะที่ลงตัวและจะมีข่าวดีในเรื่องของงานหมายมั่นงานแต่งงานมงคลต่างๆจะเกิดขึ้นกับราศีของคุณครับต่อมาครับคือชาวราศีมังกรหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกรครับเป็นปีที่คุณจะต้องเหนื่อยหน่อย อาจจะต้องอดทนต่อสู้เป็นปีที่คุณจะต้องบุกเบิกเริ่มต้น หรือมีโจทย์ใหม่ๆให้คุณจะต้องตัดสินใจแก้ไขปัญหา แต่ต้องบอกว่าถ้าผ่านแบบทดสอบตรงนี้ไปได้ครับ ชีวิตและความสำเร็จจะมาหาคุณอย่างแน่นอนครับ คุณเป็นราศีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดฝันครับ เรียกได้ว่าเปอร์เซ็นต์สูงในเรื่องของการเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนงาน และก็รวมถึงในเรื่องของความรักด้วยครับ และสิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษครับ ดวงการเงินของคุณครับในรอบ สิบแปด ปีเลยก็ว่าได้ครับ ดาวการเงินคือดาวราหูครับ โคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งที่สุด นั่นหมายความว่าหากใครที่รอคอยวาสนาโอกาสทองที่ดีนะครับ ต้องบอกเลยครับเป็นปีที่ทำให้คุณจะเป็นเศรษฐีป้ายแดงแบบฉับพลันในปีนี้ครับ เพราะฉะนั้นโอกาสทองของคุณมาแล้วนะครับ ลงมือทำครับ ความสำเร็จและความก้าวหน้าจะเกิดขึ้นกับราศีของคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับชาวราศีกุมหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกุมว่าปีหน้าครับจะเป็นปีที่มีดวงดาวใหญ่ๆย้ายสามดวงครับ และหนึ่งในนั้นครับก็คือชาวราศีกุมที่มีสัญลักษณ์เป็นเลขแปดหรือเรียกว่าพระราหูนั่นเองนะครับ ปีหน้าครับจะเป็นปีที่โดดเด่นมากๆครับ เพราะดาวประจำตัวของคุณครับโคจรได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์ครับตำแหน่งเกษตราธิบดีที่มีความเข้มแข็งและทรงพลัง ก็ส่งผลทำให้คนราศีกุมครับจะเป็นราศีที่มีความมั่นคง ชีวิตมีความชัดเจนในเส้นทางในการเดินทาง รวมถึงนะครับเรื่องของความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับราศีของคุณอย่างแน่นอนครับ แต่อย่างไรก็ตามครับด้านลบของพระราหูก็ยังส่งผลทำให้คุณเนี่ยครับหูเบาหลงตัวเอง รวมถึงมั่นอกมั่นใจมากเกินไปนะครับ อาจจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย รวมถึงความขัดแย้งด้วยครับ ระวังครับการถูกหักหลังนะครับ และที่สำคัญเรื่องของรายจ่าย คุณจะมีรายจ่ายหนักๆเข้ามา แต่ราศีของคุณก็สามารถหมุนเงินหาทางออกได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากนี้ดวงการงานก้าวหน้าขึ้น บางคนเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นกว่าเก่า เช่น เปิดธุรกิจ เปิดร้านค้า อาชีพที่โดดเด่น อาชีพที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ครับ คุณจะมีโชคจากต่างประเทศ เรียกได้ว่าเป็นปีทองของคนราศีกุมอีกปีหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ สำหรับชาวราศีมีนหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนครับ เป็นปีที่มีความท้าทายขึ้นกับราศีของคุณครับ จะเป็นปีที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปด้วยครับ ราศีของคุณครับจะได้ผลกระทบจากดาวเสาร์ครับ ที่จะส่งผลทำให้ราศีของคุณอาจจะต้องหนักอกหนักใจแบบภาระเพิ่มขึ้นเหนื่อยขึ้น อย่างไรก็ตามครับ ดาวเสาร์ดวงนี้ครับยังส่งผลทำให้ราศีของคุณครับมีการงานที่มั่นคงขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นครับ และที่สำคัญครับดาวเสาร์ดวงนี้ครับเป็นดวงดาวแห่งโชคลาภครับ โคจรทับราศีของคุณเลยครับ นั่นหมายความว่าคุณจะมีโชคใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้อย่างแน่นอนครับ ไม่หมดเพียงแค่นี้ครับ ลักษณะงานที่โดดเด่นได้แก่ตัวแทนนายหน้าคนกลาง จะส่งผลดีกับราศีของคุณครับ อีกทั้งคุณจะมีโชคเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินและอสังหาริมทรัพย์อีกด้วยครับ ส่งผลทำให้คุณมีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นกับราศีของคุณครับ